สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบการเอาตัวรอดในแบบของลูกผู้ชายอย่างเรา เวลาที่โดนแฟนหรือคนรักของเราถามคำถามที่เราไม่อยากจะตอบ ผมมีตัวเลือกในการให้คุณตอบคำถาม สอง วินาที อย่างเช่น
ใครโทรมา
เพื่อนโทรมา ประมาณนี้ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับฮัลโหล เออ รู้แล้ว ครับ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 แค่นี้ก่อนนะ
ใครโทรมาอาย
เพื่อนโทรมา แม่โทรมา เออไอลี่โทรมา
โทรมาทำไม
โทรมาถามเรื่องงาน มันโทรมาถามเรื่องเรียนอ่ะ ว่าจะไปเรียนไหม แม่ถามว่ากลับบ้านหรือเปล่า แม่ถามว่าตังค์หมดยัง ไอลี่มันจะชวนไปเที่ยว ก็มันจะชวนไปแดกข้าว ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเหรอ ไหนเอาโทรศัพท์มาดูดิ
จะอะไรหนาเนี่ยทำงานก็เหนื่อย ยังมาเรื่องมากอีก บอกไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิ
ก็บอกให้เอามาก็คือเอามา
อ่ะอยากดูก็ดู มันไม่มีอะไรนี่ ไป
ไหนบอกเพื่อนโทรมาไง แอนนี่ไหนอะ สำหรับใน part นี้ของคลิปนะคะ จะเป็นบทลงโทษสำหรับพวกผู้ชาย หมาหมา มานี่ เดี๋ยวนี้
ชั่น
แค่แค่เพื่อนจริงๆ
สามสี่ action
เพื่อนเพื่อนสนิท เพื่อนเพื่อน
โอเคสามสี่
เรื่องเรื่องงาน
สามสี่
เรื่องงานจริงๆ
สามสี่
บอกว่าเรื่องเรียน ผมผิดไปแล้ว เขาขอโทษ รักนะคะ เดี๋ยวชิบหายนาน
โอเคสามสี่
ไม่ได้ตั้งใจ
สี่
เบอร์แปด
กูขอโทษโดนโดนขอเมื่อกี้
สถาน ตื้อเลย ชอกช้ำ
เข็ดไหม
เข็ดแล้วครับ
ลองใช้ดูนะคะ
ไม่เข็ด เฉยเฉย
เฉยๆเหรอฮะ มึงไม่เข็ดใช่ไหม
ウルトラの父がいる。ウルトラの母がいる。